ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับสู่ PoP Chanal นะครับผม วันนี้อยู่กับเกม Ragnarok Origin นะครับนะ ก็เป็นที่รู้กันว่า Ragnarok Origin นะครับกำลังจะเข้ามาเซิร์ฟ เอส อี เอ นะครับในเดือนหน้านี้นะครับผมก็เลยจะทำไกด์เกี่ยวกับอ่า Assassin นะครับ Assassin Cross ของเรา ตัวนี้ก็จะเป็นไกด์ของสาย Soul Death นะครับนะ Soul Destroyer หรือว่า Soul Breaker นั่นแหละนะครับ ซึ่งจุดเด่นของสายนี้นะครับก็จะเป็น damage one hit ระยะไกลนะครับ แล้วก็ตัวนี้เราไม่ต้องไปทำอ่าตัวความอึดหรือว่า เอ เอจิอะไรให้มันเยอะมากมายครับตัวนี้เราทำแค่เรื่องของความแรงอย่างเดียวก็พอ เราจะอัดความแรงอย่างเดียวไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างนึงคือมันคิด damage จากทั้งค่า เอ ที เค แล้วก็ค่า เอ็ม ที เค แล้วก็ค่า Int ด้วยนะครับนะ ใช้ทั้งสาม stat นี้เลยนะครับ สามารถดัน ดี พี เอส ได้จากไอเทมที่ลด cooldown นะครับ ตัวไอเทมลด cooldown เนี่ย ถ้าเราทำได้เต็มที่เนี่ย ผมลองคำนวณดูนะครับ ตอนตอนเลเวล แปดสิบ นะ สามารถทำได้ที่ ศูนย์จุดสาม วินาทีนะครับ ก็คือ หนึ่ง วินาทีเนี่ย จะสามารถ Soul Breaker ได้ สาม ครั้งนะครับผม ก็ถือว่าค่อนข้างไวมากๆนะครับ แต่อาอาวุธเนี่ยอาจจะต้องบวก สิบห้า หน่อย ถ้าจะทำให้เหลือ ศูนย์จุดสาม นะครับ แต่ถ้าใครอาวุธที่อาวุธไม่ได้บวก สิบห้า นะครับ อาวุธบวก หก อาวุธบวก สิบ ก็จะทำได้อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหก วินะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูไอเทมในตัวเราก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเป็นอะไรบ้างนะ อ่ะ ไอเทมนะครับผม ของสวมใส่ผมก็จะใส่อยู่ประมาณนี้นะครับ อาวุธหลักก็จะเป็นอาวุธ Luna Dagger นะครับ กับอาวุธ Moonlight Dagger นะครับ ตัวนี้จะใส่คู่กันนะครับ Luna Dagger เนี่ยจะได้ความแรงของ Soul Breaker แรงขึ้นนะครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามค่า เอ็ม เอ ที เค นะครับ เอ ที เค เอ ที เค Physical เอ ที เค เนี่ยบวก สองร้อย นะครับ แต่ตัวนี้จริงๆมันไม่ได้บวก สองร้อย หรอก แต่ผม modify มาแล้วนะครับ มันจะได้ประมาณ สองร้อย อันนี้อาวุธ level เจ็ดสิบ นะ ผมยังไม่ได้ทำอาวุธ level แปดสิบ นะครับ เอ็ม เอ ที เค อยู่ที่บวกที่ แปดสิบ นะครับผม แล้วก็ถ้าบวก สิบ เนี่ยได้ เอ็ม เอ ที เค อีก หนึ่งร้อย นะครับ ตัวเนี้ยอ่ามันจะทำให้เราได้ความแรงเพิ่มขึ้นจากค่า เอ็ม ที เค ด้วยนะครับ นะของผมจะใส่ตัว Luna Dagger เป็นเป็นมือหลักนะครับ แล้วก็จะใส่ตัว Moonlight เป็นมือรองนะครับผม นี่ใส่ตัว Moonlight เป็นมือรองนะครับ ตัวนี้แนะนำให้บวกที่บวกสิบนะครับ เออสองทั้งสองข้างนะครับ แนะนำให้บวกที่บวกสิบนะครับ บวกสิบเนี่ยมันจะปลดความสามารถค่า int damage นะครับ int damage ของ Soul Breaker เนี่ยบวกขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่าตัวนี้บวกสิบจะได้ เอ็ม เอ ที เค อีกหนึ่งร้อยนะครับ ตัว Soul Breaker เนี่ยมีเขาเรียกว่าไง มีความพิเศษตรงที่มันใช้ค่า เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค ในการคำนวณบวกกับค่า int ด้วยนะครับ จะใช้ทั้ง สาม ค่านี้เลย มันทำให้สามารถดัน damage ต่อฮิตน่ะได้ค่อนข้างสูงนะครับ และอีกอย่างนึงเนี่ยข้อพิเศษของมันคือมันสามารถที่จะได้รับเจาะเกราะเนี่ยคูณสองนะครับ คูณสองจาก skill ตัว Rocket On ด้วยนะครับผม ไอเทมถัดไปนะครับ ก็จะเป็นตัวหมวกนะครับ ตัวส่วนกาชาเนี่ยนะครับ ตัวอุปกรณ์สวมใส่ส่วน middle low แล้วก็ upper เนี่ยเราสามารถหาเป็นของลด delay ได้เลยนะครับ หรือว่าทุกคนลอง test ดูก่อนก็ได้ว่ามันใส่แล้วมันสามารถลด cooldown ลงไปได้เยอะไหม ถ้าลดลงไปได้ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง วิเนี่ยก็ควรใส่นะครับ แต่ถ้าลดลงไม่ได้เราก็ไปใส่ของที่มันเป็น damage ก็ได้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ fix นะว่าจะใส่อะไรนะ อ่ะแต่ตัวแต่ตัวอุปกรณ์สวมใส่ส่วนเสื้อนะครับ เสื้อมัฟแล้วก็รองเท้าเนี่ยแนะนำให้เป็นตัว Splint Mail นะครับ เป็นเซตอ่าเป็นเซต Splint นะครับผม ตัวเซต Splint นะครับ ถ้าเราใส่ทั้งเซตเนี่ยจะได้ Max เอช พี เจ็ด นะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ Max เอช พี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Global Cooldown สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัว เอ็ม เอ ที เค นี่คือใช้ใช้ในการคำนวณ damage ของตัว Soul Breaker ด้วยนะครับ ตัวนี้จะทำให้ตัว Soul Breaker แรงด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเสื้อของมันเนี่ยบวก เอ็ม เอ ที เค ด้วยนะครับ เอ็ม เอ ที เค สามเปอร์เซ็นต์ ลดไล่สิบนะครับ แล้วก็บวกหกเนี่ยบวก เอ็ม เอ ที เค อีกหนึ่งนะครับ บวกสิบก็บวก เอ็ม เอ ที เค อีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนโล่นี่ก็บวก int หนึ่งนะครับ บวก dex สองนะครับ แล้วก็ทุกๆการ refine สองนะครับ บวก M M def หนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่เป็นเซตก็จะได้ตามที่ผมบอกไปนะครับ ตัวรองเท้านะครับ ได้ค่า int ค่อนข้างเยอะมากนะครับ รองเท้าเนี่ยโดย stat พื้นฐานมันบวก int หนึ่งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็บวกหกเนี่ยได้ int อีกสองนะครับ แล้วก็บวกสิบได้ int อีกสองนะครับผมก็รวมทั้งเซตเนี่ย รวมตัวรองเท้าเนี่ยเฉพาะรองเท้าอย่างเดียวก็ได้ int ประมาณ ห้า หน่วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัว Expert Ring นะครับ ผมแนะนำให้ใส่เป็นตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะลด cooldown ไปได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับ ลด cooldown ไปได้ค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็บวก เอ็ม เอ ที เค ด้วยนะครับ บวก เอ็ม เอ ที เค สี่สิบห้า ลด cooldown สองนะครับ ตัวนี้ใช้แค่บวกห้าก็พอแล้วนะครับ คือเราไม่ต้องบวกเก้าบวกสิบนะครับ ใช้แค่บวกห้าก็พอแล้ว เพราะว่าเราจะเอาลด cooldown ของมันเพื่อเพิ่ม ดี พี เอส ให้ตัวละครเรานะ ก็สามารถใส่สองข้างได้เลยนะครับ ต่อไปก็เป็นส่วนในในส่วนของเฟืองนะครับ ตัวเฟืองเนี่ย main หลักเลยก็จะเป็นตัว Order of Mind นะครับ ตัว Order of Mind เนี่ยจะทำให้เราอ่าเขาเรียกว่าอะไร ไม่ไล่นะครับ จริงๆตัว Soul Breaker เนี่ยมันจะมีหลอดไล่นะครับ แต่ว่าถ้าเราใส่ตัว Order of Mind เนี่ยมันจะทำให้ตัว Soul Breaker เนี่ยไม่ไม่มีหลอดไล่นะครับ ก็คือจะปล่อย skill ได้เลยนะครับ แล้วก็ได้ค่า skill damage เพิ่มขึ้นจากค่า int หารด้วย สามสิบสอง ด้วยนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ สมมุติว่าเรา int ร้อยนะครับ หาร สามสิบสอง ก็เพิ่มมา สามเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ตัวนี้คือไม่ได้เพิ่ม damage เยอะนะครับ แต่ช่วยในเรื่องของเอ่อทำให้มันไม่มีหลอดไล่นะครับ แต่สาย Soul Breaker เนี่ยจะจะมี rune ที่ support เนี่ยแค่ประมาณ rune เดียวนะครับ ที่ที่ support skill โดยตรงเลยนะ มีแค่ rune เดียวนะครับ ส่วน rune อื่นก็ฟรีสไตล์นะครับ ใส่ได้เลยตามตามที่เราชอบนะครับ คือถ้าเราเล่นสายอ่าถ้าเรากดพิษบ่อยนะครับ แต่จริงๆตัวนี้ก็ควรจะมีนะครับ ตัวเพิ่ม damage ของธาตุพิษนะครับ ถ้าเราเคลือบพิษแล้วเนี่ยนะครับ ตัวอ่าตัวพิษของเราเนี่ยจะทำ damage กับธาตุลมนะครับธาตุดินธาตุน้ำแล้วก็ธาตุไฟแรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หลักๆก็มีแค่สอง สองอันนี้แหละนะครับ ส่วนอันอื่นก็แล้วแต่เราเลยว่าเราจะใส่อะไรนะครับ อาจจะใส่เป็น ยืนบนพูม่าแล้วตีแรงขึ้นนะครับ หรือว่ายืนบน Safety Wall แล้วตีแรงขึ้น หรือจะใส่เป็นตัวมานาแรงก็ได้นะครับ เออตีระยะไกลนะครับ ก็แต่หลักๆก็มีแค่สองตัวนี้นะครับ ที่ที่จำเป็นนะ ก็คือ Order of Mind นะครับ แล้วก็ตัว Damage พิษนะครับ ส่วนการ์ดนะครับ ส่วนการ์ดสายนี้ผมแนะนำให้เป็นตัวโกเลมไปเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นการ์ดขนาดการ์ดเผ่าก็ได้ ถ้าเราไปตีตัวไหนก็ใส่เป็นการ์ดขนาดนะครับ การ์ดเผ่าของของเผ่านั้นๆไปนะครับ อืมเนี่ยอย่างเช่นไปตีธาตุไฟก็ใส่เป็นวาดอนนะครับ ไปตีธาตุอะไรอะตีธาตุลมนะครับ ตีธาตุลมก็ใส่เป็นเมนดาโคล่านะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่อยากซื้อหลายใบ กะทำใบเดียวจบเลยนะครับ ก็โกเลมไปเลยครับ โกเลมสามดาวสี่ใบไปเลยก็ได้ เพราะว่า ตัวโซเบเกอร์อย่างที่ผมบอกไปอ่ะ มันใช้ทั้ง เอ็ม เอ ที เค และก็ M เอ ที เค ในการคำนวณนะครับ ซึ่งการ์ดโกเลมเนี่ยตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าถ้าอัพที่เลเวลสิบห้านะครับสามดาวเนี่ยจะปลด เอ็ม เอ ที เค รวมนะครับสองร้อยหน่วย แล้วก็ เอ ที เค ทั้งสองร้อยหน่วยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู damage ก็ได้นะครับ ระหว่างการ์ดธาตุนะครับ กับการ์ดโกเลมนะครับ อันนี้ธาตุไฟนะครับ ก็ตอนนี้เราใส่การ์ด การ์ดวาดอนอยู่นะครับ การ์ดวาดอน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตีธาตุไฟแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือตอนนี้ damage อยู่ที่ประมาณ อ่า สองแสนสี่ นะครับ สองแสนสี่ สองแสนสาม สองแสนสี่ ห้า สองสามห้า ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอดวาดอนนะครับ แล้วก็ใส่เป็นโกเลมไปนะครับ วาดอนออกนะครับ แล้วก็ใส่เป็นโกเลม สามดาว อ่ะ damage พอๆกันเลยเห็นไหมครับ สองสามหก สองสาม สองสี่ นะครับ สองสามหก สองสี่ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือเราอาจจะไม่จำเป็นต้องทำ อ่า ไม่ต้องเป็นต้องซื้อการ์ดธาตุหลายๆใบก็ได้นะครับ จริงๆเราใส่โกเลมไปใบเดียวแม่งก็จบแล้ว อืม แต่ต้องสามดาวนะ โกเลมสามดาวนะครับ คือมันได้ทั้ง เอ ที เค ทั้ง เอ็ม เอ ที เค มันค่อนข้างคุ้มนะครับ แต่การซื้อการ์ดธาตุ แต่การที่จะทำการ์ดโกเลมสามดาว คือมันทำค่อนข้างยาก เพราะว่ามันต้องใช้การ์ดโกเลมเยอะนะครับ คืออย่างแรกเลยต้องมีโกเลมหนึ่งใบนะครับ Awake หนึ่งดาวเนี่ยต้องใช้อีกหนึ่งใบ Awake สองดาวใช้สองใบนะครับ แล้วก็ Awake สามดาวผมรู้สึกจะใช้สี่ใบเนาะ ก็ใช้ทั้งหมดประมาณแปดใบอะครับ อืม แปดใบนะครับ การ์ดตั้งต้นหนึ่ง แล้วก็การ์ดอัปเกรดใน อ่า การ์ดในการอัปเกรดเจ็ดใบ ต้นทุนก็จะค่อนข้างสูงกว่า แต่ถามว่ามันคุ้มค่ากว่าไหมก็คุ้มค่าครับ คือไปได้ทุก map ไปได้ทุกที่ไม่ต้องเปลี่ยนการ์ดบ่อยนะครับ ก็ค่อนข้างคุ้มกว่า หรือใครงบน้อยกว่านั้นก็จะใส่เป็นแมนแมนพวกแมนติสอะไรอย่างงี้ก็ได้ครับ พวกการ์ดมดก็ได้ แต่ที่ผมแนะนำการ์ดโกเลมก็คือมันค่อนข้างที่จะแรงที่สุดนะครับ คือมันได้ เอ ที เค ค่อนข้างเยอะมากๆเลยที่ สองร้อย แล้วก็ได้ เอ็ม เอ ที เค เยอะด้วยนะครับ ได้ เอ็ม เอ ที เค สองร้อย เลย เดี๋ยวเรามาดูของมาดู stat ของสาย Soul Breaker หน่อยแล้วกันนะครับ ว่าอัพยังไงบ้างนะครับผม ของผมเนี่ยจะเน้นไปทางด้านความแรงอย่างเดียวเลยนะครับ ผมจะอัพ INT เนี่ยที่อ่าเป็นเขาเรียกว่าไงอะอัพ INT นำก่อนนะครับ อัพ INT นำแล้วก็ Strength ตามนะครับ สมมุติว่าอ่าอัพ INT สองอัพ Strength หนึ่งอะประมาณนั้นอะนะครับอัพ INT สอง Strength หนึ่งนะครับ INT สองส่วน Strength หนึ่งส่วน คืออัพ INT ไปสองแล้วไปลง Strength หนึ่ง INT ไปสองไปลง Strength หนึ่งเพราะว่าตัว INT เนี่ยมันมันจะเรียกว่ามันให้ผลคูณสองเลยก็ว่าได้ เพราะว่าการอัพ INT มันได้ เอ็ม เอ ที เค ด้วยนะครับ แล้วก็ตัว INT เนี่ยมันใช้มันใช้เป็นการอ่ามันใช้ในสูตรคำนวณของ skill ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ไปลงค่า INT อ่ะมันจะได้ สอง ต่อนะครับ ก็คือได้ทั้ง เอ็ม เอ ที เค ในการคำนวณ แล้วก็ได้ค่า INT ในการคำนวณนะครับ ส่วนให้ลง Strength เนี่ย เพราะว่าตัว Strength มันมันเพิ่ม เอ ที เค นะครับ เพิ่ม เอ ที เค ของอาอาวุธมีดนะครับ อาวุธประเภทมีดก็คือเราใส่อาวุธประเภทตีระยะประชิดอยู่นะครับ ต่อให้มันใช้ skill เป็นระยะไกลก็จริงนะครับ แต่ว่าการการอัพ Dex เนี่ยมันจะไม่ให้ผลแรงเท่ากับการอัพ Strength นะครับ เพราะว่าเราถืออาวุธประเภท melee อยู่นะครับ เราถืออาวุธประเภทตีประชิดอยู่นะครับ <coughs> ตัว Strength เนี่ยมันจะให้ผล เอ ที เค เยอะกว่านะครับ แต่ใครจะไปอัพ Dex ก็ก็ได้ครับ ก็แล้วแต่ แต่อันนี้ผมเคยลอง test ดูแล้วนะครับ อัพ Dex เบากว่า Strength นะครับ สายนี้ผมบอกไว้ก่อน เผื่อใครจะไม่เชื่อก็ไปลอง retest ดูก็ได้นะครับสำหรับสายนี้นะครับ stat ก็อยู่ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ เน้นอัดอัดอัดตัว INT กับ Strength ไปได้เลยนะครับ ส่วน AGI ไม่มีผลอยู่แล้วนะครับ ใครอยากได้อึดหน่อยก็ลงค่า VIT ไปนะครับ AGI ไม่มีผลกับความเร็วของ skill นะครับ เราต้องทำค่าลด global cooldown เท่านั้นนะครับ ตัว skill cooldown มันถึงจะลดลง อ่ะ โอเคครับ ส่วนต่อไปนะครับ อ่า เป็นตัว อ่า skill นะครับ skill เนี่ยอัพได้แบบไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ แล้วแต่เราจะเล่นสายไหนเราบิวขึ้นมาได้หมดเลยนะครับ แต่ skill หลักๆเลยตอนเป็นโจรเนี่ย เราเล่นสายมีดผมก็จะแนะนำให้เล่นเป็นตัว double attack ไว้ก่อนนะครับ double attack ไว้ สิบ นะครับ improve อ่า improve free สิบ hitting สิบ backslide หนึ่งนะครับ ผมอัพเป็น shield dot สี่นะครับ แล้วก็อัพเป็นตัว venom ห้า เพื่อเป็นทางผ่านในการอัพ skill สายพิษนะครับ ส่วน tracking control เนี่ย เราจะอัพหรือไม่อัพแล้วก็แล้วแต่นะครับนะบางคนเขาก็อัพกันเพราะว่าเขามีตัว monster ที่แบบเขาเรียกว่าไงอ่ะมี monster tank มี skill หมู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่า monster ที่มันมี skill หมู่เขาอาจจะอัพตัว tracking control นะครับ แต่ถ้าใครเล่นเบิ้ลไปก็ใช้เบิ้ลไปได้เลยนะครับ ส่วนต่อไปนะครับพอตอนเราเป็น Assassin นะครับ ก็อัพ Dual Blade นะครับ Dual Blade นี่อัพสองเลยนะครับนะอัพมีดมือคู่ ตัวนี้จะทำให้เราสามารถใส่มีดได้ทั้งสองข้างนะครับ ใส่มีดได้สองข้าง ถ้าเราไม่อัพจะอัพมันจะใส่มีดได้แค่ข้างเดียวนะครับผม ตัวมีดมือซ้ายเนี่ยมันจะทำให้เราได้รับ damage เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ของของตัว เอ ที เค จากจากตัวมีดนะครับ ก็ต้องอัพเต็มนะครับ ส่วน Hiding นะครับ ตัวนี้ถ้าเราเล่นสาย พี วี พี ก็ควรอัพนะครับ เพราะว่าตอนเราหายตัวเนี่ย เราจะได้ damage เพิ่มขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนที่เราทำ damage ตอนตอนเราหายตัวนะครับ ก็จะได้ damage แรงขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ตัว Backslide นี้ก็ควรอัพนะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้เราสามารถที่จะ Backslide แล้วก็ Hiding อยู่ได้อีก สามสิบ วินะครับผม ถ้าเราไม่อัพเนี่ย ถ้าเราไม่อัพมันจะไม่หายตัวนะครับ คือ Backslide เฉยๆเนี่ยคือมันจะโดดถอยหลังเฉยๆนะครับ แต่ถ้าอัพตัวนี้ด้วยคือมันจะหายตัวอีก สามสิบ วินะครับผม แล้วก็ระหว่างที่ backslide เนี่ยมันจะไม่โดน damage ด้วยครับ ศูนย์จุดแปด วินะครับ ถ้ากดจังหวะดีๆ คือมันจะไม่โดน damage เลย คือมันจะเป็นอมตะเลยครับ ศูนย์จุดแปด วิ แล้วก็ไม่โดนเอฟเฟกต์ใดๆเลย สตรง stun ไม่โดนเลยนะครับ นี่ต้องต้องอัพนะ บังคับ สิบ นะครับ อันนี้ ห้า อันนี้ หนึ่ง นะครับ ส่วน Enchant Potion อัพเป็นทางผ่านครับ แค่ ห้า ก็พอนะครับ ส่วนใครจะเล่นอ่า Red Cut ด้วยนะครับ ก็อัพ Red Cut ไปนะครับอืมอันนี้คือผมอัพไว้แค่ลอง test เฉยๆ ผมลอง test ใส่ Stem Worm ดูนะครับ เพื่อให้มันติด auto Red Cut ก็ถามว่ามันติดไหมมันก็ติดอะแต่ว่ามันไม่ค่อยบ่อยเพราะว่าตัว skill เรามันไม่ค่อยถี่นะครับ มันมันไม่เหมือนสายอ่าสายคีนะครับ สายคีคือมันตีบ่อย โอกาสติด Red Cut มันก็จะบ่อยกว่านะครับ ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้ เราอาจจะไปลงอ่า Enchant Potion เต็ม สิบ เลยก็ได้นะครับ แล้วก็ Venom Dust เนี่ยอาจจะลงไว้สักอ่าเท่าไหร่แล้วอะตรงนี้มัน สิบ ใช่ไหมครับ สิบ ตรงนี้อาจจะอัพเก้าเนาะรวมกับอันนี้เป็นอ่าอันนี้เป็น หนึ่ง ก็เป็นเป็น ยี่สิบ นะครับอ่าตรงนี้ก็อัพห้าตรงนี้อัพไว้ ห้า ก็ได้นะครับตรงนี้อัพไว้ ห้า แล้วก็ตรงนี้อาจจะอัพไว้ สิบ นะครับ ตัวนี้ก็ดีนะ ตัว Venom Splasher นะครับค่อนข้างแรงมากเอ่อบางคนอาจจะบอกว่ามันเป็น skill ที่ไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ แต่ผมว่ามันเป็น skill ที่ค่อนข้างแรงมากนะครับ แล้วก็ที่คนบอกว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์ก็เพราะว่าอาจจะใช้ไม่เป็นนะครับ เพราะว่า <laughs> ตัวเนี้ยมันต้องรอ สิบ วินะครับ มันถึงจะระเบิดนะครับ ใส่ไปแล้ว สิบ วิมันถึงจะระเบิด แต่ถ้า monster มันติดพิษอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว พอใส่ไปปุ๊บมันจะระเบิดทันทีครับ ถ้าไล่ไปปุ๊บนะ มันจะระเบิดทันทีนะครับนะ เราก็แค่วาง Venom Dust เข้าไปนะครับ วาง Venom Dust เนี่ยแค่มอนเหยียบพื้นปุ๊บมันติดมันติดพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ เราก็ใส่ Venom Splasher นะครับ มันก็ระเบิดเลยนะครับ ก็ตัวนี้อาจจะอัพไว้เพื่อทำ damage หมู่ก็ได้นะครับ แต่รี skill ค่อนข้างนานนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ตอนเป็น Assassin Cross นะครับ skill แรกที่ควรอัพเลยก็คือ Soul Breaker นะครับ Soul Breaker เต็มเลยนะครับ เต็ม สิบ นะครับนะตัว skill Soul Breaker ก็ตามที่เขาอธิบายนะครับ Physical Damage หนึ่งพัน นะครับ บวกกับ ห้า Int คูณ ห้าสิบ นะครับ ก็คือเนี่ยมันเอาค่า int มาเป็นตัวมันเป็นตัวคูณในในการในสูตรคำนวณ damage นะเพราะฉะนั้น int ค่อนข้างมีผลเยอะนะครับ แล้วก็อ่ะความพิเศษของมันก็คือตัวอ่า Rocket On นะครับ ตัว Rocket On ก็คือตัวสกิลเจาะเกราะเนี่ยมันจะให้ค่าคูณสองนะครับสำหรับการใช้สกิล Soul Breaker นะครับเพราะฉะนั้นตอนเราใช้ Soul Breaker เนี่ยเราจะได้เจาะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับนะการโจมตีธรรมดาจะได้อ่าจะได้เจาะเกราะแค่ ยี่สิบ นะครับสกิลอื่นนะครับจะได้เจาะเกราะแค่ ยี่สิบ แต่ Soul Breaker เนี่ยได้เจาะ สี่สิบ นะครับ มันเลยเป็นสกิลที่ค่อนข้างทำ dama damage ได้สูงนะครับ เป็นเป็นสกิล one hit นะครับผมอ่าสกิลต่อไปที่ควรอัพนะครับก็คือ Enchanted Potion นะครับ ตัวนี้นะครับจะไม่ทำให้ตัวอาอาวุธเราเป็นคุณสมบัติพิษนะครับ ก็คือจะเพิ่มแค่ เอ ที เค เฉยๆนะครับ เพิ่ม เอ ที เค สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็การโจมตีธรรมดาเนี่ยมีโอกาส เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ศัตรูติดพิษ ยี่สิบแปด วิด้วยนะครับผม แล้วก็ถ้าศัตรูเนี่ยเลือดต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์คือตัวสถานะ Poison นะครับจะหายไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวสกิลก็ไม่มีอะไรนะครับ ต่อไปก็เป็น Rocket On เต็ม สิบ นะครับ เหลืออีก สิบ point นะครับ เราก็ผมแนะนำให้เป็น Venom Knight แล้วกันนะครับ อัพ Venom Knight ไว้ สิบ หรือไม่ก็อาจจะอัพเป็น Meteor Assault ก็ไว้ สิบ ก็ได้ เพื่อเอาไว้อ่าเขาเรียกว่าไงนะ เอาไว้ทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun นะครับ ติด stun ติด Darken ติดตาบอดอะไรก็ว่าไป แต่ถ้าเราอัพเป็น Venom Knight สิบ เนี่ยนะครับ เราจะสามารถปาพิษติดติดพิษแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติดพิษแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดียังไงนะครับ สถานะพิษแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ อันนี้บางคนไม่ค่อยรู้นะ เป็นความลับเลยนะครับ สถานะพิษเนี่ย มันจะทำให้ตัวตอนที่เราเคลือบพิษอะแรงขึ้นนะครับ แรงขึ้นอีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เอาง่ายๆว่าถ้าเราถ้าเราใส่ rune พิษ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเคลือบพิษนะ แล้วศัตรูติดพิษนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยตีมอนตี monster หรือว่าผู้เล่นเนี่ย แทบจะแรงขึ้นเท่ากับการแพ้ธาตุเลยนะครับ เออผมเคยลอง test แล้วนะครับ จากที่ damage มันอ่ะสมมุติว่าเราได้ตัว rune damage พิษ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ถ้าเราไปตี monster ธาตุดินน้ำลมไฟเนี่ย ปกติถ้าเราเคลือบพิษนะ มันจะแพ้อยู่ ยี่สิบห้า ถูกไหมครับ ใส่พิษเข้าไปเป็น สี่สิบห้า แต่ถ้า monster ติดพิษเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เราตีแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ก็คือ damage แทบจะได้เท่ากับ อ่า เท่ากับตอนที่เราเคลือบธาตุเลยนะครับ เดี๋ยวผมมีภาพตัวอย่างให้ดูเผื่อบางคนไม่รู้นะครับ อันนี้บางคนไม่รู้นะ เป็นความลับเลยนะครับ ตัวสกิล damage ในการในการเคลือบพิษแล้ว boost นะครับ เออ ก็แนะนำให้อัพไปนะครับ หรือถ้าไม่อัพ เราจะใช้เป็นตัวหมอกพิษก็ได้นะครับ หมอกพิษก็ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วครับ แล้วก็เอาตัวนี้ไว้ stun ก็ได้ก็แล้วแต่เรานะครับ แต่ตัวนี้มันก็ไม่ได้ stun ติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันก็แค่มีโอกาสเฉยๆนะครับ เออ มีโอกาสติดนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนของสกิล status นะครับ
保护好自己哦。
ต่อไปเรามาดูความสำคัญนะครับ นะ เรามาดูความสำคัญของเรื่องการลด global cooldown บ้าง global cooldown มีผลทำให้ตัวสกิลเนี่ยมัน delay น้อยลงนะครับ พอ delay น้อยลงสกิลเราก็จะรัวขึ้น พอรัวขึ้น ดี พี เอส เราก็จะมากขึ้นนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองถอด set sprint ออกนะครับ อันนี้เราไม่ต้องไปดูเรื่อง damage นะครับ เราดูเรื่องความไวของ skill ก่อนนะ ผมถอดของลด delay ไปนะครับ ตอนนี้ไม่มีลด delay เลยนะครับ ดู เอ พี ดี นะครับ ดู พี เอส ดู ดี พี เอส ของมันนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะประมาณ หนึ่ง วิ หนึ่งจุดสอง วิ ประมาณนี้ครับ ถ้าเราไม่มีของลด delay เลยนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ นะครับ ต่อไปผมจะลองใส่เป็นตัวแหวนนะครับ ใส่แหวนสองข้างนะครับ อันนี้เป็นแหวน Expert Ring นะครับ สองข้าง ก็ลด cooldown ไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่บวกห้านะ เดี๋ยวเรามาดูความไวนะครับ ไวขึ้นไหมนะครับ เหลือ ศูนย์ ประมาณ ศูนย์จุด ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้า นะครับ อ่ะ ต่อไปผมจะใส่เป็นเซต sprint เลยนะครับ ทั้งเซตนะครับ ปาบ เหลือเท่าไหร่ครับ รัวขึ้นเข้าไปอีกนะครับ เหลือ ศูนย์จุดห้า นะครับ มา รัวๆนะครับ ปาดรัวๆครับ ปาดรัวๆ ประมาณ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า ประมาณนี้นะครับ แล้วคุณคิดสภาพ ถ้าอาวุธของเราเนี่ยบวก สิบห้า นะครับ อาวุธของเราบวก สิบห้า มันจะลดไปได้อีก ศูนย์จุดสาม เท่ากับว่ามันจะเหลือแค่ประมาณ ศูนย์จุดสาม วิเท่านั้นนะ อ่ะ ตอนนี้มันประมาณ ศูนย์จุดหก นะครับ ถ้า ถ้าเห็นเลขนะ จะประมาณ ศูนย์จุดหก นะครับ ถ้าเราตีบวก สิบห้า ได้เนี่ย ตัว cooldown มันจะลดไปอีกศูนย์จุดสาม
出行的时候一定要保护好自己哦。
นะครับ นี่ถ้าดูที่นี้นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยตีตัวที่ตีบวก สิบห้า เนี่ยมันจะมีผลแค่ข้างเดียวนะครับ แต่ว่ามันต้องเป็นตัวอุปกรณ์ที่เลเวล แปดสิบ นะ เลเวล เจ็ดสิบ มันจะยังไม่มี option ให้นะครับ จะต้องเป็นบวก สิบห้า นะครับ เห็นไหมครับ บวก สิบห้า เขาบอกว่า only effect นะครับ ก็คือใช้ได้แค่มีผลแค่เอฟเฟกต์เดียวนะครับ ที่บวก สิบห้า ลด global cooldown ของ Soul Breaker ไป ศูนย์จุดสาม นะครับ ผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะ มันจะรัวขนาดไหน แต่ว่า เอ่อ ต้องบอกว่ามัน มันตียากนะครับ บวก สิบห้า ก็เลย <laughs> ไม่ได้มี test ให้ดูนะครับ เพราะอันนี้มันเป็นเซิร์ฟไต้หวันด้วย ผมยังไม่ค่อยอยากลงทุนเยอะเท่าไหร่นะ แล้วก็ อ่า ฝั่งซ้ายนะครับ คือได้ทั้งสองฝั่งเลย ที่บวก สิบห้า ตัวนี้ก็ได้ลด global cooldown เหมือนกัน แต่ตัวนี้เขาบอกว่า only effect นะ ก็คือจะมีผลแค่ครั้งเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับ cooldown มันก็จะสามารถทำลดได้ไปที่เหลือประมาณ ศูนย์จุดสาม มันก็จะปาดรัวมากๆเลยนะครับ แล้ว damage ตัวนี้ค่อนข้างแรงนะครับ เป็น damage ก้อนเดียววัน เอ่อ เป็น damage ก้อนเดียวที่ทำให้ทำ damage ได้ค่อนข้างสูงนะครับ เออ ก็เป็นอีกสายหนึ่งที่ พี วี พี ก็เก่งนะครับ ล่าบอสก็ดี boost ดี พี เอส ได้ boost ดี พี เอส ได้ค่อนข้างเยอะ แต่เลเวล แปดสิบ เนี่ยมันต้องพึ่งบวก สิบห้า หน่อยนะครับ ถึงจะค่อนข้างเห็นผลหน่อย โอเคครับ วันนี้สาย Soul Breaker ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับผม เผื่อใครสงสัยตรงไหนก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีก็น่าจะเซิร์ฟ เอส ดี เอ เลยนะครับนะ ต่อจากคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสายสายเบิร์นแล้วนะครับ แต่ผมจะเปลี่ยนของเปลี่ยนเซตเป็นเป็นสายคีเบิลสาย auto red cut นะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยแล้วกันนะครับนะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับผม